ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกวันนี้ขายดีจริงเลยเมื่อเช้ามีคนส่ง
อืม
inbox มาบอกว่าสั่งโซโซโนไปเซตหนึ่ง
ค่ะ
นะพี่เต๋าครับผมน้ำหนักขึ้นผมอยากจะทานโซโซโน
อืม
แล้วบอกทานได้เลยโซโซโนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐานมีสารสกัดเนี่ยเกือบ20 ตัวแล้วห้ลายคนก็ถามมาบอกว่าพี่เต๋าขาหนูเป็นคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายหนูไม่ว่างออกกำลังกาย
ค่ะ โอ อืมอืม ค่ะ
หนูภารกิจเยอะหนูทานโซโซโนได้ไหม
ได้ไหมแม่
ตอบสั้นๆว่าทานได้เพราะเขามีสาหร่ายสีน้ำตาล
ค่ะ อืม
สาหร่ายสีน้ำตาลจะช่วยบล็อกนะฮะบล็อกแล้วก็บล็อกแป้งน้ำตาลไขมันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีคนบอกว่าพี่เต๋าแล้วหนูเนี่ยออกกำลังกายด้วยแล้วอยากจะลดน้ำหนักด้วยให้มันผอมลงเร็วๆเนี่ยหนูก็ทานโซโซโนได้ไหมตอบสั้นๆเช่นเดียวกันว่าได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะเขามี L-Carnitine เดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกระโดดตบเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะทานได้หมดไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดูง่ายๆอย่างพี่ขวัญกับลูกเนี่ยนะฮะอย่างลูกชายเขาเนี่ยน้องต่อเนี่ยหนัก103โลนะคุณผู้ชมนะทานโซโซโนอย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก่อนอาหารเนี่ย10 นาที
ค่ะ
แล้วก็หลังจากทานไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงเขาไปออกกำลังกายเขาบอกเขาออกกำลังกายเพราะว่าเขาชอบเวลาออกกำลังกายแล้วเขามีความสุข
อ่า มันเป็นยังไงคะแม่
สารอะดรีนาลีนมันหลั่งออกมาเขาบอกพี่เต๋ามันเหมือนอาบน้ำออกมาเยอะมากมัน
อ๋อ อ๋อเหงื่อมันออกมาเยอะมาก
burn มันเผาผลาญเนี่ยจาก103โลเหลือ60โล
อ่า ค่ะ โอ้โห
คุณผู้ชมนะโซโซโนวันนี้นะฮะมาแล้วเราไม่ใช่ call center
ค่ะ
เพราะเจ้าของขายเองวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าคุณรับโซโซโนไปเลย3กล่องแถมฟรีให้อีก1กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรมาเลยค่ะ 0911199444 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 0911199444 ค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะ call center ตอบไม่รู้เรื่องเจ้าของขายเองเลยนะแต่ว่าโทรมาในเวลาปกตินะไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองโทรไปอยากกินโซโซโน่เพราะดูใน YouTube ไม่ได้นะฮะโทรไปเวลาปกติเขาส่งเร็วด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ยุโรปเขาก็ส่งอังกฤษเขาส่งหมดแล้วนะลูกค้าก็มีเยอะทั่วโลกแล้วนะฮะตอนนี้โซโซโน่นะฮะกลับมากันต่อเลยนะฮะแหมเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะหลังจากที่พี่ก๊อตจักรพันธ์เจ้าชายลูกทุ่งไปโพสต์นะไปโพสต์ข้อความบอกว่าเหมือนกับว่าบ่นเด็กรุ่นใหม่นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่รุ่นน้องแต่จริงๆก็คือรุ่นลูกนะฮะเบิ้ลปทุมราชนะฮะมาแล้วหวยไปออกที่เบิ้ลแล้วนะแต่ที่ออกมาอาทิตย์นึงแล้วนะฮะ
ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบิ้ลปทุมราชนะฮะเปิดใจเคลียร์ดราม่ากับก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าถามหามารยาท
นะคะก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้คือพี่ก๊อตของเราเนี่ยออกไปโพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram นะคะเขียนเลยตัวใหญ่ๆโตๆมารยาทพร้อมกับแคปชั่นว่าสะกดเป็นไหม ไอ้นักร้องรุ่นลูกแฮชแท็กไม่ไหวจริงๆรุ่นลูก
รุ่นลูกใช่ไหมเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่ารุ่นลูกไม่ใช่รุ่นน้อง
เนี่ยรุ่นลูกเลย <laughs> จนทำ
พี่ก๊อตก็ดูเด็กแต่ว่าเขาอะอายุ50กว่าแล้วแต่เบิ้ลน่ะรุ่นลูก
อ๋อ จนทำให้หลายคนเนี่ยพุ่งเป้าไปเลยนะคะที่คุณเบิ้ลปทุมราชนะคะซึ่งก็เป็นนักร้องหนุ่มชื่อดังล่าสุดคุณเบิ้ลก็เลยออกมาเปิดใจนะคะกับสื่อมวลชนให้ฟังบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมีการเคลียร์แล้วก็ขอโทษพี่ก๊อตจักรพันธ์ไปที่เรียบร้อยแล้วยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเคารพพี่ก๊อตเหมือนครูคนหนึ่งไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งสองคนนะคะเคลียร์ใจกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะก็ไม่รู้ว่าไปเกิดเรื่องอะไรไปแซวอะไรหรือเปล่าหรือว่าไปเพราะว่าเบิ้ลเขาเป็นคนขี้เล่น
อ๋อ
เบิ้ลเป็นคนขี้เล่นแต่พี่ก๊อตเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่เขาจะนิ่งๆ
ค่ะ อืม
เบิ้ลเขาเป็นเด็กขี้เล่นแล้วพี่ก๊อตเป็นผู้ใหญ่เขาจะนิ่งๆเขาเพราะเขาอยู่ในวงการมานานมากแล้วนะ
ค่ะ อืม
สมัยก่อนพี่ก๊อตไม่ได้ทำลูกทุ่งนะออกสตริงนะ
อ่า เอาเหรอ
ออกสตริงอัลบั้มแรกออกสตริง
เพิ่งจะมาลูกทุ่งจ๋า
ช็อตช็อตช็อต เพลงอ่ะ
อ๋อเหรอ
คำว่าแพ้ช็อตตอนนั้นผมสั้น
อ๋อ ค่ะ เอาหนูเพิ่งรู้เลย
ปี 30กว่า
ค่ะ
2530 กว่า
โหนานมากเลยค่ะ
เขาออกอัลบั้มเป็นสตริงแล้วตอนหลังเขามาเปลี่ยนเป็นลูกทุ่ง
อืม อ๋อ
พอเขาเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งก็แจ้งเกิดเลย อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อ๋อ ใช่ <laughs> อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
นั่นแหละนะฮะแล้วมีมาสคาร่าเล่นด้วย
เล่นเป็นไรคะ
ว่าไปดูตอนจบสิมันจะมีหันมาแล้วมันหน้าเหมือนมาสคาร่าเลย
จริงเหรอแม่
ไม่ใช่ฟ้ารุ่งชาลีรัตน์นะฮะเป็นอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> ที่ก็ไปสะกิดแล้วก็หันมาแล้วไม่ใช่ฟ้ารุ่ง
<laughs>
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอ็ดดี้ผีน่ารัก
เอ้ย มาคาร่าเขาบอกเขาสวยกว่านะ
เขาชื่อฟ้าสางที่กลางบึงนะคะ
<laughs>
อ่ะคอมเมนต์เดือดอ้ำพัชราภาถูกด่าเพราะกินดีอยู่ดีแฟนคลับฉุนแทนนะสวนกลับนับร้อยข้อความค่ะ
ผมก็แปลกๆเหมือนกันนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณอ้ำพัชราภาเองเธอก็เป็นคนใจบุญนะช่วยเหลืออะไรมาก็เยอะแยะมากมายแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเธอโพสต์ภาพที่ไปกินข้าวกับผู้จัดการของเธอก็คือพี่เอสุภชัยนะคะไปพร้อมกับพระเอกหนุ่มมิกทองระยะแต่ดันมาเจอคนคอมเมนต์ด่าซะอย่างนั้นคุณอ้ำเนี่ยโพสต์ IG ในรูปนี้นะคะบอกว่านัดทานข้าวกันค่ะทายสิคะวันนี้เนี่ยพี่เอเสียทรัพย์ไปเท่าไหร่รักนะถึงต้องปล้นแต่จู่ๆก็มีชาวเน็ตคนนึงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเอาเวลาที่กินดีอยู่สุขเนี่ยไปช่วยคนที่เดือดร้อนตอนนี้ดีกว่าไหมคะงานนี้แหละค่ะแฟนคลับเดือดเลยค่ะทัวร์ลงนะคะคนที่มาคอมเมนต์คนนี้เลย
นะฮะอยู่ดีๆ
ก็แปลกๆนะ
อีนั่นอยู่ดีๆไม่ว่าด
เขาช่วยมาเยอะแล้วนะจริงๆ
ี ไม่ใช่อีที่ไปเม้มอะอยู่ดีๆไม่ว่าดีเนาะ
ก็นั่นน่ะสิ
นอนอยู่บ้านให้น้ำเกลือดีกว่าเนาะ ทัวร์ลงว่าไม่คุ้มนะ
<laughs> ค่ะ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะเคลียร์ชัดๆนะหลังถูกโยงเลิกแฟนเพราะแม่พระเอก
ก็แปลกๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวนี้มันก็นานแล้วนะแม่เขาก็เลิกกันไปนานแล้วเหมือนกันแต่ว่าทางเจ๊มอย108เนี่ยเขาโพสต์ข่าวเมาส์แรงนะคะอดีตคู่รักพระนางเคยคบหาดูใจกันตอนแรกจบกันด้วยดีฝ่ายพระเอกเปิดตัวคบน้องตาคมหวานออกสื่อตลอดแต่พอแม่ของน้องตาคมมาเจอนางเอกถึงรู้เรื่องแล้วก็โป๊ะแตกเพราะแม่พระเอกชอบขอแบรนด์เนมกับนางเอก ลามไปถึงน้องตาคมที่เป็นแฟนคนใหม่ด้วยนะคะ ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็เลยนะคะ โยงเป้านะคะไปที่คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ และพระเอกหนุ่มเข้มนะคะท็อปจรณนั่นเองค่ะ ที่เขาเนี่ยเคยเป็นคู่รักกันแต่ตอนนี้เลิกรากันไปแล้ว
อ๋อ
ส่วนแฟนคนปัจจุบันเนี่ยก็คือน้องหยดน้ำนะคะ น้องหยดน้ำเนี่ยเป็นลูกสาวน้องหยดน้ำค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ น้องหยดน้ำ
เป็นลูกสาวของนักแสดงสาวก็คือคุณขวัญฤดีกลมกล่อม
อ๋อ
ใช่เขาก็เลยพุ่งเป้าว่าน่าจะเป็นคุณแม่ขวัญฤดีหรือเปล่านะล่าสุดนักข่าวเจอใบเฟิร์นนะคะ
อ๋อเหรอ
ก็เลยไปสอบถามสักนิดนึงว่าเรื่องราวนี้เนี่ยทำไมมันโยงมาถึงเรา คุณใบเฟิร์นเขาก็บอกว่าเฟิร์นเห็นข่าวนี้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเรื่องของเฟิร์นเนี่ยรายละเอียดในข่าวมันแทบไม่เป็นความจริงเลยค่ะ มันก็ผ่านมานานแล้วเนอะแต่เฟิร์นอยากจะขอยืนยันคำเดิมว่า เรื่องทั้งหมดที่จบลงคือจบลงระหว่างเฟิร์นกับเขาไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่เลย แล้วเฟิร์นก็ไม่สบายใจที่จะมีเรื่องผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่ทางฝั่งเฟิร์นไม่สบายใจ เฟิร์นเชื่อว่าฝั่งเขาเนี่ยก็คงรู้สึกไม่ดีเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนครับ
ค่ะวันนี้มาแล้วนะคะ พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 3 กล่องแถมฟรีให้อีก 1 กล่องทันทีในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้น สนใจโทรเลยค่ะ 0911199444 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 0911199444 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะนุกสุธิดานะฮะตรวจไปตรวจมาไปเจอมะเร็งคุณผู้ชมนะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ